อุ๊ย อุ๊ย
นี่เลยจ้า น้ำส้มตำของฉันจ้า เป็นไงล่ะจ้า จึ้งไปเลยจ้า นี่ไส้กรอกเป็นไง ผักลวก ไปจ้า หิวแล้วจ้า
ปอกเปลือกมะละกอแล้วก็สับ มืออาชีพอะ ได้แล้วจ้า เส้นมะละกอของเรานะคะ แค่นี้พอ เพราะว่ากินคนเดียวจ้า
คนอร่อย กินผักเป็นกะละมัง นี่ กวางตุ้งสุกแล้วจ้า ผักฉันก็สองจานแล้วนะจ๊ะเนี่ย ได้ที่แล้วจ้า ไส้กรอกวุ้นเส้นของดิฉัน ไส้กรอกสุกแล้ว ผักพร้อมแล้ว เรามาตำส้มตำกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ ชอบกินส้มตำแบบไม่ใส่กระเทียมนะจ๊ะ
ลงมือเลย โขลกพริกจ้ะ ใส่มะเขือเทศ ใส่ไปลูกใหญ่ๆ แบบนี้เลย ให้สีสันมันดูน่ากิน มะเขือเทศก็เป็นผักนะจ๊ะ แต่ก็ชอบออกเปรี้ยว น้ำปลา อย่าบอกใครนะว่าใส่เยอะก็ยิ่งอร่อย อุ๊ย อุ๊ย น้ำตาลจ้ะ ไม่ต้องเยอะมาก แค่ให้แบบรสชาติกลมกล่อม คนให้เข้ากันจ้า ลืมปลาร้าได้ยังไง ของมันต้องมี Number one
นี่เลยจ้า น้ำส้มตำของฉันจ้า เป็นไงล่ะจ้า จึ้งไปเลยจ้า ใส่มะละกอลงไปเลยจ้า
โขลกให้เข้ากันจ้ะ มาต้องซิมก่อน ซิมก่อนนะจ้า ใจฉัน โครกน้อยๆ สากน้อยๆ ของฉัน
ส้มตำของฉันก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อุ้ย เยื่อๆ จ้า เยื่อๆ
เราก็มาจัดถาดกับข้าวของเรากันเลยจ้า จ้า วางลงไปแบบนี้เลยจ้า ไม่ต้องจัดมากมาย ผักหนึ่งสวนนะจ๊ะ คอนเซ็ปต์เดิม ผักเยอะๆ ชอบที่สุดคือบรอกโคลี เวลาลวกเสร็จแล้วมันจะหวานกรอบ ไส้กรอกวุ้นเส้นของฉัน เรียกว่าส้มตำถาดก็ได้นะเนี่ย มาถึงตัวเอกของเราค่ะ ส้มตำนั่นเองจ้า ยั่วๆ จ้า ตาฉันก็จะสดใสเป็นพิเศษ มันจะได้กินส้มตำนะจ๊ะ
เอ้ย จะบอกว่ามันน่ากินมากเลย ถาดใหญ่ๆ เลยจ้า
แล้วละจ้า ส้มตำไส้กรอกทอดนะจ๊ะ ผักหนึ่งถาดใหญ่เลยจ้า เฮามากินกันเลยจ้า จิ้มน้ำส้มตำ ลวกเหมือนแบบน้ำยำเลยอะ